คือมันไม่มีคำพูดคำสุดท้ายที่จะพูดว่า ลากันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชัญนุชวรวงศ์นะคะหรือว่าพี่ปุ้ยค่ะเป็นแฟนพี่อาจีเสียงหล่อค่ะก็ถ้าสิ่งแรกก็คือจะเป็นน้ำเสียงนะคะ
อืม
น้ำเสียงหรือว่าการเสียงพากย์ด้วยความที่พี่เขาเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
ตอนนั้นคือเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอาการ
ขอขอเล่าย้อนไปก็คือแม่แม่อาจีเนี่ยอยู่ที่อุดรเสียชีวิตวันที่หกแกก็ไปงานศพแม่บวกกับด้วยความที่อ่อนล้าอาจจะไม่ได้นอนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นการเพลียต่อเนื่องมาพอวันที่สิบหกตอนเช้าเนี่ยเราก็ยังช่วยกันเสิร์ฟอาหารดูแลลูกค้าแล้วประมาณช่วงเที่ยงๆพี่อาจีเขาก็ขออนุญาตเข้าไปนอนทีนี้พอช่วงเย็นก็เราก็จะมีลูกค้าเยอะต้องต้องหาคนช่วยแล้วก็เลยเข้าไปเรียกแกอีกรอบหนึ่งแต่ไปเรียกแกรอบนี้คือแกไม่มีการตอบสนองเราแล้วพี่เขานิ่งไปแล้ว ค่ะ
เราไม่ได้บอกลากันด้วย คือมันไม่มีคำพูดคำสุดท้ายที่จะพูดว่า ลากันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสนะคะคือเราอาจจะเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ขอตรวจหรือว่าเช็คสุขภาพดูหน่อยว่า เราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอะไร นะคะ เบอร์ฉุกเฉิน ว่าเราพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บขึ้นมาอะไรเนี่ยเราจะต้องโทรหาใครได้บ้างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพยาบาลหรือคนใกล้ตัวที่สามารถที่จะช่วยเราได้อะไรได้ประมาณนี้ค่ะควรมีไว้ในบ้านค่ะ